สาวท้องแก่เมืองโคราชสุดอั้น คลอดลูกคาห้อง คอหวย แห่ส่องเลขบ้านส่องเลขรถกู้ภัย เชื่อหนูน้อยมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คุณแม่วัย 24 เป็นชาวโคราชนะคะ ปวดท้องคลอดลูกนะคะ แต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ ยังไม่ได้ออกจากบ้านด้วยซ้ำไปนะคะ คลอดลูกคาห้องเลยนะคะ เหตุการณ์ที่น่ายินดีครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เช้าตรู่ของวันนี้นี่เองนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพอบต.มะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะว่ามีหญิงใกล้คลอดที่อยู่ที่บ้านเลขที่ 38/1 หมู่ 4 บ้านหนองม้า ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ เจ้าหน้าที่จึงรีบไปช่วยเหลือนะคะ พบนางบุปผานะคะ กลางจอหออายุ 24 ปีนะคะ สภาพนอนอยู่บนที่นอน ระหว่างขาพบทารกแรกเกิดร้องไห้เสียงดังเลยนะคะ เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งปรากฏว่าปลอดภัยทั้งแม่ทั้งเด็กนะคะ ขณะที่ชาวบ้านนะคะทราบข่าวต่างมาดูเลขบ้านเลยนะคะ แล้วก็ส่องเลขทะเบียนรถพยาบาลนะคะ ที่มาให้การช่วยเหลือนะคะ เป็นรถตู้นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะขอไข่นอหนู 4396 นครราชสีมานะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้นี่เลยนะคะ มาลุ้นกันอย่างคึกคักเลยนะคะ เพราะชาวบ้านเชื่อว่าเด็กเกิดใหม่จะให้โชคนะคะ แล้วก็รถที่มารับจะให้โชคเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ คือนายทองพูนนะคะ หนึ่งในเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพของอบต.มะค่านะคะ บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ทั้งแม่และเด็กปลอดภัยนะคะ โดยเด็กคลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ น้ำหนักแรกเกิด 3,000 กรัมนะคะ แพทย์ตรวจร่างกายพบว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ซึ่งทราบว่าแม่ของเด็กนะคะ คลอดลูกคนนี้เป็นคนที่ 3 แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ บ้านเลขที่นะคะ หลายๆท่านคงจดจ่อก็คือ 38/1 หมู่ 4 นะคะ ส่วนเลขรถ 4396 นะคะ น้ำหนักเด็กแรกเกิด 3,000 กรัมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ ขอให้เด็กคนนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ